นายคมมาเนี่ยประวัติที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ ติดคุกในคดีปล้นมาหนึ่งครั้งนะครับในคดีฆ่าคดีอะไรต่างๆมาสองสามครั้งติดคุกมาเยอะนะครับประวัตินี้โชคโชนนะครับมียาเสพติดด้วยจำหน่ายยาเสพติดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีประวัติมานะครับ ทางตำรวจเราเองก็คงจะไม่ทิ้งนะครับในประวัติต่างๆเรื่องเครือข่ายของ นายพรหมาหรือนายไก่เนี่ยเราก็จะทำการสืบค้นให้เต็มที่ครับ ในทางปฏิบัติของการสอบสวนทั้งหมดนะครับผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับเป็นสิทธิของผู้ต้องหา แต่หน้าที่ของตำรวจก็คือจะต้องทำการสืบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อมาประกอบเอาผู้กระทำผิดในคดีนี้มาลงโทษครับตรงนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วนะครับท่านผู้การแห่งชาติจึงได้ส่งผมเนี่ยมาเป็นตัวแทนเพื่อสืบสวนดูว่ากลุ่มแก๊งที่ ค้ายาเสพติดในกลุ่มแก๊งนี้เป็นใครอย่างไรมีเครือข่ายอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นบชปสของเราเองจะต้องทำการทำลายเครือข่ายนี้ให้ราบเรียบไปครับ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็ได้สั่งการให้กับทางสวัสดิการดูแลอย่างเต็มที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ได้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็มีการปูนบำเหน็จในชั้นนี้น่าจะเป็น ห้าชั้นยศนะครับก็คงจะได้เป็นการปูนบำเหน็จแล้วก็มีการดูแลเรื่องสวัสดิการต่างๆให้กับครอบครัวต่อไปครับ
เขาอยากเป็นตำรวจเพราะว่าตอนที่เรียนตอนที่เรียนอยู่มสามเนาะมันก็มีโรงเรียนเตรียมทหารที่ว่าเขาต้องรับสอบคืออายุสิบห้าปี ทีนี้มันไม่ได้ เพราะเราก็สู้เขาไม่ได้เพราะว่าเราบ้านนอกอะไรก็ไม่ได้คือเราไม่ได้ไปติวอะไรมากมาย ไม่ได้เขาก็ร้องไห้พ่อกับแม่ก็เสียใจเพราะลูกใฝ่ฝันอยากเป็น ทีนี้ก็ แล้วมันก็ไม่ได้พอดีอายุมากพอดีเขาก็ต้องจบม พ่อก็เลยบอกว่าเก้อ โอกาสลูกมาแล้วเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เขาไม่ได้รับ นักเรียนในสิบ ลูกมีโอกาสทีนี้เขาก็ไปสอบเขาก็ติด ไม่ได้คุยกับน้องเลยค่ะเขาคุย
ตอนออกไป
ไม่ไม่ได้คุยลูกลูกไปทำงานตั้งแต่เช้าคือไม่ไม่เจอลูกเจอตอนที่อยู่โรงพยาบาลปั๊มปั๊มหัวใจแล้วก็คุณแม่ก็รอรอรอดูแต่ว่ารอตรงที่ว่าคลื่นหัวใจลูกมันจะฟื้นขึ้นมา ก็ภาวนาก็ก็ดูดูแต่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นก็คือลูกลูกคงไม่รอด แต่ก็ภาวนาตลอดเนาะอยากให้ลูกตัวเอง กลับมา ก็ร้องก็ร้องก็จับมือจับอะไรลูกร้องพ่อก็ร้องกอดลูกร้องไห้ แม่ก็ร้องไห้เหมือนกัน เพราะว่าเราเรามีลูกอยู่แค่สองคนเป็นเป็นความหวัง ความหวัง เพราะว่า อายุยังน้อย เรากำลังจะแบบพึ่งลูกเพราะว่าเราเองก็อายุมากแล้วเนาะ เขาก็เป็นเด็กดีด้วยไม่เคยทำให้พ่อแม่หนักใจเสียใจตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา เขาไม่เคยเกเร เป็นเด็กดี พี่ก็เสียใจเสียใจที่ลูก ก็ก็คิดว่า ทำไมเขาต้องคิดแบบนั้นล่ะในเมื่อตัวเองทำผิด เพราะเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเนาะเพราะว่าคุณค้ายา ทำให้ เออบ้านเมืองเรามันเดือดร้อนใช่ไหมทำบาปแล้วคุณยังมาฆ่าตำรวจคุณก็บาป ไม่สนไม่ไม่สนใจว่าบาปกรรมจะตามคุณไหมว่าคุณทำผิดศีลธรรมแล้วยังมาทำแบบนี้ โทษประหารหนูอยากให้พี่อยากให้ประหารแม่อยากให้ประหาร เพราะว่า มันโหดเกินไป ใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องให้ ติดคุกตลอดชีวิตไม่ต้องรองแบบลดโทษอะไร เวลาเขาจะทำเขาทำไมไม่คิดเราก็ไม่ต้องไปสงสารเขาจะทำคนอื่นเขายังไม่สงสาร